สวัสดีครับชมคลิปควายต่อเด้อพี่น้องตลาดควายชมภูบุตรร้อยเอ็ดคลิป2พี่น้องคลิป2 75,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อนี่
มาขายของอยู่พี่เพิ่นนี่ก็แซ่กับเขาเลยเนี่ย
สีงาม
ก็อย่าไปเสียงบ่
แม่สาวบ่ไอ้
ไปสิบ่
แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
70,000เท่าไหร่กะ
75,000ครับ
75,000ต่อรองไปแม่สาวเราเป็นลูกผู้ใดล่ะนี่
ต่อรองไหนครับ ลูกแก้วฟ้าพ่อ
ลูกแก้วฟ้าพะนะลูกแก้วฟ้าเมืองไทยเด้อพี่น้อง งามดีอยู่ ลูกแก้วฟ้า แล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ขายปิ้งปลาปิ้งปลาอยู่หน้าวัดห้าไปซื้อปิ้งปลาเด้อ
ลูกแก้วฟ้างัวควายสาวหน่อยพี่น้องงัวสาวหน่อยควายสาวหน่อย
อยู่หน้าวัดใหญ่ไหม
บ้านแค่นั้นมันไปซื้อหันมันไปขายหันอยู่หันบ่
เอา เบอร์โทรนะครับพ่อให้เบอร์โทรนะ เบอร์โทรไอ้ เบอร์โทร
085
085
648
648
9865
9865เอาโทรเข้ามาได้ควายมาแล้วใส่ครับ
กสินครับ
กาฬสินธุ์เนาะเอาโทรเช็คโทรหามโทรไปเลยเอาโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปแม่นึงเนาะพี่น้องเนาะเปิดร้านไปเลยครับแม่นี่
โทรมาโลดครับ
29ครับ
29,000ต่อรองไปแม่งามๆ29,000ลูกตัวเมียพร้อมเนาะ ลูกตัวเมียไปพอโทรไปพี่น้อง29,000เอ้ยลูกแค่ตัวละครับนี่
3ครับ
ลูกตัว3ในท้องเนาะ เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่ลูกยกข้างหลัง094
452
452
9282
ยังก่อน
9282
9282สูงประมาณ135ได้เนาะ135โทรเช็คก็ถามตัวนั้นประมาณ134แล้วพี่น้อง เอาโทรบอกโทรว่าโทรเช็คหาเพิ่นไปควายพี่น้อง จะจอกจะส่งพี่ก็บอกว่ากันไปพี่น้องควายก็บอกแม่นแนวเนาะ บอกเงาๆกันไปแล้วพี่น้องอยากให้เพิ่นหาให้ก็บอกก็ว่ากันไปพี่น้อง อีกแม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นบอกกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เปิดร้านไปเลยราคาพอให้นี่ ตัวผู้บ่
ตัวแม่ครับตัวแม่
แม่ลูกบ่
บ่แม่
แม่เดียวหลายไปเลยแม่เดียวนี่
แม่เดียวห้อง60,000ครับ
60,000นี่พี่น้องต่อรองไปสูงร้อยเท่าไร150 142บ่โอ้สูง142เด้อพี่น้องนี่
ที่ว่า45,000
นี่ตัวใหญ่งามๆนี่พี่น้องเอาเบอร์โทรหน่อยครับพ่อให้เบอร์โทรหน่อย
080
080
639
639
6817
6817เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเอาเมืองรายละเอียดกันพี่น้องแข้งขา แล้วก็งามอยู่พี่น้อง คนก็ถามเราอยู่พี่น้องคนก็ถามเราอยู่ สูงนะพี่น้องสูง สูง ท้องไปก่อน ผสมแล้วบ่ ผสมไป
7 เดือนแล้วครับ
ท้องยังท้อง7 เดือน
เจ้าไม่ครับ
ท้องเจ้าไม้ไว้เด้อพี่น้องท้องเจ้าไม้ไว้ ได้แล้วก็บ้านมันย้อนแสงแล้วพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรหาเพิ่นไปพี่น้อง อีกแม่นึงเนาะแม่นี่เปิดร้านไหนก็อ้ายนี่ ฮะ เปิดร้านไหนนี่
56,000ครับ
นี่56,000ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนี่56,000ตัวเมีย สูงประมาณร้อย เท่าไหร่ ผสมอีกไปนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมอีกแล้วซื้อ 2ได้ 3เนาะซื้อ2ได้3เราเป็นลูกผู้ใดเนี่ยลูกแล้วนี่
ได้ 2 เดือนแล้วครับ ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญเด้อนี่ลูกเก่าเจริญมึงลูกงามๆดีพี่น้องลูกก็งามดีอยู่ ตัวเมียซื้อ2ได้3ตัวนั้นผสมเรียบร้อยแล้วเอาผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องนี่ เราก็งามเราได้ลูกอีกตัวแล้วครับ ได้ลูกอีกตัวแล้ว
อันนี้ก็บ่รู้นะครับ
เอาบ่รู้กันเนาะ
ซื้อต่อมือเขาเจ้ามาครับ
เอาเบอร์โทรนะครับห้อย เบอร์โทร
098
098
070
070
5872
5872เอาโทรเข้ามาเด้อควายมาแต่ไสครับ
กล้วยมาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะขอนแก่นผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องโทรหาเราไป การซื้อการขายกันส่งไล่ส่งหยังกันไปก่อนพี่น้องก่อนสิ รายละเอียดกันอีกทีนึง มันบ่แม่นเงินหน่อยบาทเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ซื้ออยากไปเลี้ยงเฮาก็อยากได้ดีให้ว่าจังซี่ซะไป ให้ดีเฮาก็ต้องละเอียดจักหน่อยหนึ่งสวัสดีครับพอสอน ได้มาจักตัววันนี้จักตัว
ตัวนี้เอามา3ครับ
ได้ตัวไหนขีดแล้วนะขีดสเปรย์แล้ว
ซีดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ตัวนี้บักบุญหลายเด้อ
นี่บุญหลายพะนะ
ไทยชีวิต2เทื่อแล้วผมไทยอยู่นี่
ไทยชีวิตสองเที่ยแล้วนี่
นึกว่าไปล้างสีออกผู้ใดที่เอาไปเอาไปโลดมันบ่ตายแล้วล่ะป่ะ
โอ้ โอ้ โอ้นี่เราไปล้างสีออกไทยชีวิตจากเวียดนามแม่นบ่
ครับผม ครับผม
เวียดเขาซื้อไปเราก็เห็นหน้าหรือตนมันเนาะแม่นบ่พอสอน
ครับแม่นมันตัวดีรอเป็น
ตัวดีรูปหล่อหน้างาม
แม่นเป็นลูกของแก้วฟ้านี่แหละ
ลูกของแก้วฟ้า
ครับ
นี่ลูกของแก้วฟ้าแต่ว่าเราแต่ว่ามันรอดแล้วมันเป็นคนมันเป็นสัตว์แล้วเนาะ
แม่นครับ
มันบ่ได้ไป
เพราะว่าโอกาสตายมันมา2เทื่อแล้ว
ที่
นั่นแต่หนึ่งผมก็ไปล้างออกทั้งสีขาวสีฟ้าครับ
โอ้ อันนี้ห้อยล่างออกพี่น้องอันนี้ก็ห้อยเขากำลังออกสเปรย์เวียดนามเขาฉีดให้แม่น้อยนี่เดี๋ยวตัวน้อยนี่ได้
แม่นครับ ครับผม แม่น้อยนี่ขายไปกับแม่เพิ่นครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
สเปรย์ฉีดแล้วนี่ได้แน่ว่าเราพอสอนนั่น
ก็พอไปพอมาครับ
พอไปพอมาเนาะเอาเบอร์โทรพอสอนนี่ตัวนี้ไทยชีวิตไปแล้ว
ครับผมตัวนี้ผมเปิดไว้ 5,500 เด้อ 15,500
15,500นี่ของพอสอนเนี่ย
ส่งฟรีจัก10 กิโล
10 กิโลบอกเลยผู้ใดอยากเป็นพอพันนี่ก็บอกกันไปกันอยากหลายกิโลก็บอกกันอีกเนาะพอสอนเนาะ
แม่นครับจังใดก็ได้ผมก็เว้าเล่นไปเรื่อยครับ
บอกกันเลยเราก็บอกเล่นไปบอกมวนๆไปเนาะพอสอนเนาะเอาเบอร์โทรพอสอนนี่
ครับผม ครับผม 093ครับ
093 018
018 6199ครับผม
6199เอาพอสอนมุกดาเนาะเอาโทรเช็คโทรถามเอาสวัสดีครับมาพอสอนแล้วก็เอาควายมาขายแล้วพี่น้อง
ครับผมขอบคุณครับ มักคนแล้ว
แต่ว่ามันก็ เราไทยชีดมาสองเถี่ยแล้วพี่น้อง ผู้เรียกไทยมันต่อก็เอาไปเลี้ยงกันเป็นเต้าไปพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็เป็นยังที่เราพี่น้องควายเพิ่นก็นาหรือตนกับพระไทยไปเนาะ ไทยไปล่ะพี่น้อง การซื้อการขายควาย สวัสดีครับพอแล้วหรือบ่ แล้วมีแนวบ่ล่ะมื้อนี้ อ๋อนี่ก็โทษเหรอ เอา ควายกับใบเริ่มบางตาแล้วพี่น้องเริ่มบางตาแล้วพูน เริ่มบางตาแล้ว ปอมชาแนลกันโอ้ออกสนามแล้วครับสปอมสวัสดีครับกระปอมออกสนามเด้อนี่เอา
วินวาว่าน
โอเค
บ่ได้ออกเดือนหนึ่ง
เอา ออกบ่ได้ออกเดือนหนึ่งพอนะ
ค่าดำหน้าอยู่เดือนหนึ่ง
อยากดำให้ดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ลงให้ลงหน้า จัก มาจักโตแล้วมื้อนี้
มา8ตัว
แปดตัวเหลือตัว
เหลือ8
บ่สร้างมานำ <laughs> เรามีสร้างเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปแห่บวชแห่หยังเนาะ
ครับ
แม่นปะ
แม่น
อยากได้สร้างไป แห่บวชแน่ว่าซั่นโทรหาเราได้นี่ล่ะมาจากสุรินทร์เนาะ
ครับ
เอาตัวละจักบาทละบาทนี่เขาเลี้ยงแล้ว
อยากได้ตัวละ30,000ครับ
30,000เนาะนี่ตัวละ30,000ตัวนั้นน่ะแม่ลูกมันบอกตัวนั้น
บ่ตัวนี้แม่สาวน้อย
ตัวนี้แม่สาวน้อย30,000 10,500เอาเว้ากันไปตัวละ30,000เอาเบอร์โทรนี่
10,500 096
096
11
11
99
99
865
865โทรมาเด้อผู้ใดสนใจสร้างเนาะ
ครับ
เอาไปแห่งานบวช
ครับ
งานกฐินเนาะ
งานบวชงานกฐินได้หมด
งานกฐินงานหยังก็ได้ทุกแต่ง สร้างตัวใหญ่สร้างเรามีง่าบ่
มีก็
ง่าเงาสำเด
เอาตัวมีก็ได้เอาตัวบ่งาก็ได้ครับ
บ่ ง่าบ่ตัวง่าเงาง่าสำเด
ยาวล่ะครับ
เงาจักเม็ดได้เม็ดปะ50 เซนได้ปะ
ยาวเห็นบ่บักโฆษณาเบียร์ช้างอะ
โอ้นั่นบ่ว่าจะสร้างเจ้าบ่
บ่สร้างลุงตัวนั้น
โอ้สร้างลุงอ๋อเขาสำนั่นบ้านเถอะ
ครับยาวกว่านั้นก็มีอีก
เงาก็นั่นก็มีพะนะผู้ใดสนใจคว้าสร้าง
เอา1500ตัวนั้น
ขี่บวชขี่แต่งงานบุญกระถอกกฐินกระเบาก็เล่าไปนี่ละควายเล่ากับส่งนี่ละพี่น้องส่ง นี่ละพี่น้อง เราเอาสร้างมานำแต่ว่าสร้างบ่มาขายควาย สร้างเขาบ่มีสนามเนาะพี่น้องเนาะนี่ละควายเล่าพี่น้องได้กระเปียตัวเมียไงตัวนี้ก็ว่ากันไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามรายละเอียดอีกทีนึงเอา สวัสดีครับ
นี่หลังสมักแกงขอข้างหรอ
ไม่ยังแดงกอดข้างคนนะ
นี่แล้วแม่นางนี่แล้วบ่ายมันเหลือตัวเดียวนี่บ่ายยินซะนี่บ่ายเนี่ย
แม่นั่งหลายวันนี้เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย บ่มีเลยบ่
12,000
12,000
ครับผม
12,000ต่อรองไปเนาะ
ตัวบอกกันได้อยู่ดิ
อยากได้เท่าไรก็เว้ากันไป
บอกกันได้
12,000ตัวเมียแม่งามเมียสอง
ตัวเมียย่างดีนี่แม่นางนี่เนี่ย
แม่นางสาวพร้อมอนาคตไปไกลเนาะ
แม่นครับ
ลูกหนึ่งลูกสองก็ว่ากันไปเนาะเอาเบอร์โทรนั่นดิ
แต่ว่าคันบ่
ว่าไปเอาไม่ยัง
ได้ขายก็จะไปหลานใส่ตาหมาก
เอ้ยแต่
ใส่ตาเขาตาเข้ามายามนี่ละบุญเขาสร้างนี่ละ
บุญกระสากเอาไปซะสู่กูใจมากนะถูกเอ้ย
เอาไปทำขายไปได้เพราะงี้ใหญ่ไปรถดอก
โอ้เป็นจะเป็นหลานเล่าเถอะ <laughs>
มันขายยากดิ
ได้ มันขายยากพะนะ
เฮ็ดไหน ให้มันไปเพื่อตัวละตัวลูกเพื่อนไว้บัด
สำบายใจตัวสูนบ่
แม่น
บัดนี้เขาก็มีความมันนั่นตัวบ่
มันก็ได้เจียวข้าวที่หมดเท่าเหลียวเนาะมัน้ได้คุ้ยเนาะ
เว ยเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
ครับ 091ครับ
091
8390
8390
440
440เอาโทรมาเด้อบ้านอ้นเนาะเอาเจ๊โทรถามบ้านอ้นจัตุโทรเจ๊โทรถามเพิ่นไปเราว่าเราสิไปใส่ตาหมากพะนะมันก็สุดยอดแล้ว
ครับบันวนจัดตูไปแล้วครับ จีไปใส่ตาหลานมายาม
ผู้ใดเป็นหลานเราก็พิจารณาเด้อเนาะ
บุญเขาบ่ดับดินนี่ละผู้ใดเป็นหลานไปคว้างมายามไม่เดี๋ยวคุ้ยให้ผู้ละตัว
<laughs> บุญก็บ่รับดิน ผู้ใดเป็นหลานพญคว้างก็สิ
มันขายมาได้นี่
พิจารณาเด้อ พญยอดเราก็ฆ่าคือกันแหมมันขายบ่ได้พะนะ
แม่นบ่กัน ไปว่าก็ได้ใส่ตาคือกันก่อน
พญยอดก็สิได้ใส่ตาคือกันพะนะนี่ล่ะควายเล่าพี่น้อง10,000 กว่าบาทพี่น้องโทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหากันไป
ไปทางราศีเราก็ยินสงสัยอยู่นะว่าใส่ตาเนี่ย
เต้เป็นไงพอเนี่ยไอ้ตัวเป็นพี่น้องเป็นหลานเราจะเปลี่ยนนะ <laughs> ข่อยส่งก้อนจะเปลี่ยนละกฐินนะแหมข่อยส่งก้อนจะเปลี่ยนเขาสากว่าซั่น
เอา
เอาบ่ยากหรอกพะนะ
ซะ
ค่อยๆเอาซะเอาซะพะนะเอา บอกว่ากันไปพี่น้องโอ้จุ่มนี่คือที่มีแนวอยากแนวกินกันนะเนาะนี่ เนาะมีแนวอยากแนวกินกันแล้วนี่ ควายกะหลายเยอะพะนะควายกะหลายอยู่ส้นนี่ อ่ะถึงบอกว่ากันไปเนาะ
ครับผม
เอาควายก็เริ่มบางแล้วฟังทางนี้เริ่มบางแล้วทางพุ่นกันนะ บรรยากาศซื้อขายควาย อันนี้เนียงก็เอิ้น มูลา แม่นมูลาบ่นี่จังซั่น
แม่น
จักบาทละมูลาตัวนี้33,000มูลาตัวนี้33,000ต่อร่องไปพอท้องไปพอท้องไปนี่ ท้องเรียบร้อยแล้วมูลาเนาะนี่เนาะ เอานี่เบอร์โทรพอ เอาเบอร์โทรนะครับนี่มูลาตัวนี้ไงเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจกับมูลาเอาหาไปนี่เราดูแค่ตัวละมูลาตัวนี้เอาเบอร์โทรเอา092 791 6717เอาโทรเข้ามาเด้อมูลาทองแล้วเนาะผสมยังไงพ่อนี่มูลาตัวนี้ ฮะผสมยังไงสูงมัน โค้มตัวไปเนาะสูง105 130 37เยอะมากถึง137ได้อยู่37เพิ่มไป140พี่น้องมูลาตัวนี้เพิ่ม140ไป โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหากันไป ผู้ใดอยากมักสายพันธุ์มูลากับตัวนี้แล้วพี่น้องแม่นเลยเอาว่ากันไปเนาะเอาอีกแม่เดียว อันนี้หลายไปเลยเนี่ยเดียวเนี่ย ฮะ
เปรี้ยวจากไหน 1,700
1,700แม่สาวเนาะ 1,700ถึง
เพิ่นไหน
17,000
1,700
1,700หาเขาต่อ 10,000ก็สิได้ตัวนี้
บ่ได้ 95
<laughs> บ่ได้เห็นปะได้เต็มที่ก็500เห็นปะ
เออหั่นแหละ
นั่นล่ะก็ได้เต็มที่ก็ขอ500พะนะเมื่อตัวแม่สาวน้อยพี่น้องแม่สาวน้อยอนาคตไกลพี่น้อง
คนเลี้ยงก็ใช้อยู่ดอก
เอานี่กันเอาไปเลี้ยงเป็นเอาไปเลี้ยงพี่น้อง ควายราคาหมื่นอ่อนๆนี่เนาะหมื่นอ่อนๆเนาะนี่เนาะ
ไปซื้อหมื่น
เอาเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรอยู่
062
062
207
207
027
ยังก่อน
90
9027เอาโทรเข้ามาเด้อนี่ควายพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อนี่
ทีมงานพญายแต้
ที่งานพอแต่เนาะนี่ล่ะพอแตะเด้อนี่พอแตะว่าได้เห็นเล่ามันทายเล่าบ่ทันเราไปเราขายดีเนาะพอแตะเนาะ เอามันควายมัน การซื้อการขายควายตลาดควายก็ คือขึ้นอยู่แล้วพี่น้องคือขึ้นอยู่ แต่ว่าควายก็บ่ค่อยหลายปานใด เว้นไหนเรียบร้อยแล้วมีแน่ไปล่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่พอได้ปนพอ
พอได้ปนเนาะปนขุนก็ปน
ปนใสๆครับ
ใส ปนใสเอาบาแต่ได้เอา รถก็ที่เขาเฮียนละสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาได้ยังมาขายอีกนะโอ้หมูหน่อยหมูหน่อยหมูหมูหมู หมู ราคางามๆหมู จักบาทนี่พะนะ29,000พะนะ29,000เป็นยังไง บ่ว่า29,000อ่ะ มึงก่อนพะนะมึงก่อนพะนะมึงเก้านี่ว่า29,000ป่ะไอ้ โอ้29,000ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องสูงเท่าใดละบัดนี้ลูกตัวเมียนี่ สูง137ได้ปะ สูงมัน137นี่สูง137พี่น้องนี่ลูกเล่านี่ลูกเล่านี่ ลูกเล่านี่พี่น้องสูง137เด้อพี่น้อง สูง137แล้วได้ลูกแค่ตัวละครับพ่อให้ ได้ลูกแค่ตัวแล้ว เอาเบอร์โทรเนี่ยเอาเบอร์โทร 062 779 0170เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องควายมาแต่ใส่กระโทรเบาโทรบากันไปพี่น้องเราขายราคาอ่อนนะพี่น้อง นี่พี่น้องลูกกับลูกเมียเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้อง อ่ะมันๆปล่อยมัน แม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่เปิดร้านมันได้นะไอ้เนี่ย
แม่นี่อยาก32ครับ
อ๋อ32,000ลูกตัวผู้ตัวเมียน่ะนะ
ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเนาะ32,000ต่อรองไปสูง104ถึงบ่
บ่ถึงครับประมาณ30 กว่านี่ล่ะ
133 37ได้เนาะ35 36 35เอาร้อนนะไปเอา35ลงนี่135ลงเด้อพี่น้อง สูง135ลงผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อนี่พี่น้อง แข้งขาลูกแรกความบ่ ลูกแรกความเด้อนี่พี่น้องลูกแรกความผสมอีกไปอ๋อบ่ทันผสมนะลูกกันน้อยๆอยู่พี่น้องบ่ทันผสมลูกตัวเมียเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเอาเบอร์โทรในไอ้096 791 4804โทรเข้ามาเด้อพี่น้องจะจอดกระทรวงพี่ก็ โทรว่ากันรายละเอียดอีกทีพี่น้องการซื้อการขายควายก็ มันก็ต้องบอกกันง่ายๆแหละพี่น้อง การซื้อมันว่าแม่นว่าสิซื้อ ถึงนะตัวนี้มันเนาะ หลายไปไหนเลยเนี่ย ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมีย
เปิด หลายไปไหนเนี่ยแม่สาวน้อยๆนี่
14,000ครับ
14,000ต่อรองไปเนาะ
ครับ
เราเป็นลูกผู้ใดล่ะก็ยังมีป่องมีหยังพร้อมนี่
โอ้ยลูกพ่อดังอยู่แต่ว่ามันบ่ดังดอกโยนี่ราคามันถือ
ลูก บ้านๆอยู่เนาะแต่ว่าพอดังแต่บ่หวังราคามันถึงมันก็ขายตามถึงเนาะตัวเมียพี่น้องสูง ประมาณ120 30ลงเห็นไหมคือว่า30ลงแข้งขาเราก็งามอยู่เนาะ
ทนาย
ดูดีเป็นไงเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่
087ครับ
087
802
802
4790ครับ
4790เอาโทรเข้ามาเด้อควายมาแต่ไสครับ
ครับ คุณท้องครับคุณท้อง
คนท้องละเอียดเนาะจะจอดกระทรวงพี่ก็บอกว่ากันไปส่งไล่รูปส่งลูกส่งไล่ไปเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบิ่งแล้วครับ
ก่อนที่ซื้อกันก็ส่งไล่มึงก่อนอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีเนาะ
แม่นครับหูดีเชื่องดี
อยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีเอาเบอร์ไปก็ว่าโอ้ยอยากมึงคอกยังฟาร์มก็ไปหามึงล้ำกันเลยเนาะคอกฟาร์มเราอยู่ไสก็พี่กัดได้ก็ยังบอกกันอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่ละควาย
แม่น
เราก็เอามาลำร่องเนาะลำร่องตัวหนึ่งสองตัวตอนนี้เพิ่นเอามา คันเอามาเบิดคอกมันก็สิหลายไปก็เอามาตัวเดียว ตัวหนึ่งสองตัวมาลำร่องราคา มาเสิร์ฟมึงราคา ตลาดควาย ก็คึกคืนนี่พี่น้อง คนก็มาซื้อมาขายอ๋อนี่ปิดท้ายด้วยตัวนี้ยักษ์โตเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวใหญ่นี่ยักษ์โต นี่ตัวผู้พอพันบ่เนี่ย
ครับผม
นี่พอพันเปิดหลายไปไหนแล้วเนี่ยผู้งามหลาย
95,000ครับ
ผู้งาม95,000นี่โอ้เราเป็นลูกผู้ใดล่ะฮู้วะเนี่ย
ลูกท้องเอกครับผม
ลูกท้องเอกสูงหลายไปไหน
150กว่านี่
โอ้150กว่าขนาดนั้นก็แล้วตอนนี้ก็ท่วมหัวเจ้าเลยเนาะ โอ้ร้อย มันโอ้ร้อย แปด160เลยพี่น้องแปด160 160ลงได้อยู่เนาะ160ลงหา150กว่าไหม150กว่าเด้อพี่น้อง160ลงตัวผู้ผู้ใดสนใจเป็นพ่อผอกพ่อพันธุ์ ห้อยมี ตัวแม่จัก3-4แม่นี่คุ้มฝูงนี่โอ้ค่าผสมก็สบายแล้วเนาะ เอาไปคุ้มฝูงเอาคอกเดียวใส่กันมันบ่แม่นเพิ่นว่าหน้าโหนกหน้านุ่นต้อง พ่อประคอ
ผสมได้ 28ตัวแล้ว
ผสมได้8ตัวแล้ว
28
ได้คันผสมนี่คิดเพิ่นจักบาทตัวละจักบาท
ตัวละ2,000ครับ
โอ้ตัวละ2,000อันนี้ราคาหลายปานนี้ เปิดหลายปานนี้
เปิด95 95,000
95ตัวละ2,000 10ตัวก็20,000กว่าโอ้ <laughs> แม่นบ่10ตัวก็20,000เด้อเอาจัก20ตัวก็สิได้ตีทุนขึ้นมาเดี๋ยวตัวเนาะเอาขายยังก็ว่าไปตัว
ร้านเงินร้านเงินอุทัย
เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
096
096
279
279
2856
2856เอาโทรเข้ามาเด้อควายพี่น้องควายจัดจอกกระทรวงพี่กับบอกรายละเอียดกันอีกพี่น้องพี่นึงเอาพี่น้องตัวยังไงเอาตลาดควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ตามนี้เราพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อบรรยากาศซื้อขายควายอันนี้ก็เวลาก็ สวยแล้วเราพี่น้องสวยแล้วประมาณ เวลาถ่ายปิดคลิปก็ประมาณ 7:42ตลาดควายชมพู่บุตรสวัสดีครับ